ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KRUNUTE-Sports Game สามารถติดตามผ่านช่องทางได้ที่ Facebook ครูณัฐพร และ YouTube อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวละคร อาร์ โอ วี จะไปตัวอะไรกันนั้น เราไปรู้จักกันได้เลย ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับตัวละคร ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ตัวละครกินเดอร์ เป็นฮีโร่สายแทงต่อเมจที่มีความสามารถในการควบคุมศัตรูและสร้างความเสียหายเวทในวงกว้าง เขาเป็นหนึ่งในฮีโร่รุ่นแรกของเกม และมีต้นแบบมาจากตำนานกรีกของราชาไมดาสผู้มีพลังเปลี่ยนทุกสิ่งที่สัมผัสให้กลายเป็นทองคำ ประวัติและความเป็นมา กินเดอร์เคยเป็นมหาเศรษฐีผู้มีทรัพย์สินมากมายทั่วทั้งทวีป จนกระทั่งเขารู้สึกว่าวัตถุไม่สามารถเติมเต็มความว่างเปล่าภายในใจได้ เขาหันไปหาศาสนาและเข้าร่วมกับวิหารแห่งแสง Temple of Light ซึ่งเป็นศาสนาที่เน้นการชำระจิตวิญญาณด้วยความทะเยอทะยานและทรัพย์สินของเขา กินเดอร์ไต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดในวิหารอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ความปรารถนาในอำนาจของเขายังคงไม่สิ้นสุดความสามารถของกินเดอร์ สกิลติดตัว การโจมตีปกติครั้งที่ สี่ จะทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังและสร้างความเสียหายเวท นอกจากนี้ทุกครั้งที่ใช้สกิลกินเดอร์ จะได้รับโล่ป้องกันชั่วคราวสกิลหนึ่ง พุ่งไปด้านหน้า สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูที่โดน และการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะเป็นการโจมตีพิเศษสกิลสอง ยิงทองคำใส่ศัตรู สร้างความเสียหายเวทและ stun ศัตรูในบริเวณเป็นเวลา หนึ่งจุดสอง วินาทีเรียกวงเวททองคำออกมา สร้างความเสียหายวดและ stun ศัตรู ขอบคุณสำหรับการติดตาม ช่อง KRUNUTE-Sports Game สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ